โอเค มีเสียงและมีแสง จังหวะที่การ์ดมันเงียบๆมาจริง ใช่แล้วครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปิดในส่วนของแพ็คล่าสุดนะสำหรับตัวของเกม Pokemon TCG Pocket นั่นเองนะครับ ซึ่งออกมาทั้งหมดถึง 2 แพ็คด้วยกันเนาะก็คือเป็นตัวของโซกาลิโอนะครับและเป็นลูนาร่าอันนี้เป็น 2 แพ็คล่าสุดที่เข้ามาเป็นชื่อเซตว่า Celestial Guardian นั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนสำหรับใครที่ดู stream ไปเมื่อวันที่ 30 เมษายนแล้วเรียบร้อยนะครับจะรู้ว่าผมจริงๆแล้วเนี่ยอัดไปรอบนึงแล้วนะแต่ว่า footage ของผมเนี่ยผมไม่ค่อยพอใจสำหรับคุณภาพของกล้องใน stream มากๆเลยเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยเราจะมาอัดเพิ่มกันนะครับแล้วก็มาดูกันว่าเราจะได้ดวงดีกว่าใน stream หรือเปล่านะครับแต่ด้วยความที่ผมเองเนี่ยเปิดไปประมาณ 100 กว่าแพ็คแล้วนะครับเพราะนั้นการที่มันสามารถใช้งานได้ก็ถือว่าค่อนข้างครบมากประมาณหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาเปิดเป็นอย่างนี้ละกันนะฮะสำหรับเซตตัวของ Celestial Guardian เองเนี่ยเราจะเปิดนะครับจนกว่าจะได้ตัวของลูนาร่านั่นเองนะเพราะว่าผมเนี่ยได้มาตัวหนึ่งแล้วใน stream แต่ว่าผมต้องการอีกหนึ่งตัวเพื่อมานั่งเล่นนั่นเองนะครับหลังจากเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเราได้นะครับ <laughs> เราจะมาเปิดในตัวของแพ็คโซกาลิโอต่อนะเพื่อหาตัวของลิลลี่นั่นเองซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเทรนเนอร์นะครับที่มีความสามารถที่ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็เป็นตัวละครที่เป็น waifu ของใจหลากหลายคนมากๆเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยผมเองก็ยังอยากได้ชาริซาร์ด shiny นะครับหรือว่าลิซาดอนที่ทุกคนรู้จักกันนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ตั้งใจจะเอาตัวของ Rare Candy เนี่ยมาเล่นกับตัว deck ชาริซาร์ด shiny อันนี้นี่เองนะเพราะโอ้โหมันสุดยอดถึงความเร็วมัน set up board เร็วมากๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรามาเปิดอันนี้เช็คดวงกันก่อนเลยแล้วกันนะมาลุยเลยโหเปิดเยอะขนาดนี้ผมจะไม่รอช้าแล้วนะครับไปลุยกันเลยสำหรับ 10 ซองแรกใน Shiny Rivalry นะผมจะ Shiny Treasure อย่างเดียวเลยไม่รู้ผมได้มาจากใครนะครับใน stream เนี่ยผมเปิดมาไม่มีแสงไม่มีสีผมว่าในคลิปมันต้องมี โอเคมีเสียงแต่แรกนะครับแต่ว่าไม่มีอะไรหลังจากนั้นเลย เพราะนั้นเนี่ยโอเคมาแน่นอนนะการ์ด full art นะครับและใบแรกของเราจะเป็น โอ้โหทัตสึกิรินะครับอันนี้ผมได้มาเยอะมากๆแล้วนะเดี๋ยวผมค่อยเอาไปใส่ย่อยเพื่อได้เอฟเฟกต์การ์ดแล้วกัน ผมบอกว่า <laughs> เฮ้ยมีอีกหนึ่งใบมีหนึ่งใบโอ้โหผมนึกว่าข้างหลังขาวมาดิและอีกหนึ่งใบนะครับจะเป็น ได้แล้ว <laughs> ผมเนี่ยนะได้ชาริซาร์ด EX มา1ใบเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเป็น Full Art นะครับไม่ได้เป็น EX ใบธรรมดาเพราะนั้นเนี่ยนับตอนนี้ผมได้2ใบแล้วนะผมสามารถทำ deck ได้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ามันต้องได้ shiny อ่ะมันถึงจะเล่นแล้วรู้สึกภาคภูมิใจใน deck ของตัวเองนะครับเพราะนั้นก็
Hello there.
อะไร <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น มันจะมาทุกซองเลยเหรอเมื่อกี้ก็มีเสียงอยู่อันเดียวเองนะผมก็แบบกะจะแบบไปชิวๆเรื่อยๆไปเปื่อยๆเลยนะเพราะว่าโอ้โหมีเสียงโชะอันเดียวแล้วที่เหลือไม่มีอะไรเลยนะครับผมเองเนี่ยต้องบอกกันตามตรงนะผมอาจจะแบบยังไม่ได้เปิดเกมนี้เยอะขนาดนั้นสำหรับตัวแพ็คการ์ด Pokemon นะครับผมเองก็ยังไม่ได้ตัวของ God Pack นะแต่มันไม่ใช่ข้ออ้างสำหรับคนที่ยังเปิดน้อยเท่านี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่าผม
Hello.
จะได้ <laughs> God Pack บ้างไหมแต่ เอ้าแล้วมันจะมาแทรกทำไมล่ะระหว่างกลางอะเอ้า ใครอันนี้หลุด QC อ่ะ <laughs> เอ้ยแต่ว่าก็โอเคนะแต่ว่าผมมาเปิดแพ็คนี้เองเนี่ยผมตั้งใจจะได้ตัวของการ์ด shiny เป็นหลักนะเพราะนั้นเนี่ยพวกการ์ด full art อะไรพวกนี้ผมไม่ได้ต้องการขนาดนั้นนะเพราะว่าผมมีเองเยอะมากประมาณนึงอยู่แล้วนั่นแหละถึงบอกว่ามันไม่ต้องการนะครับแต่ก็อย่างไรก็ตามเนี่ยเราได้ตัวของชาริสัต EX ไปก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าสำหรับการเปิด10แพ็คนี้นะครับได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ1 2 3 4ใช่ไหมแล้วก็5ได้มา5ใบเลยนะก็ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้หลังจากที่เราเปิดไปแล้วมีเสียงชึ่งแค่อันเดียวนั่นเองนะครับเรามาสู่การเปิดแพ็คหลักในคลิปนี้เลยแล้วกันเมื่อกี้เป็นแค่การ warm เท่านั้นต้องบอกว่า2เซตใหม่ที่เข้ามาเองเนี่ยพวก Pokemon ต่างๆนานามีรูปแบบในการเล่นเยอะขึ้นนะผมเข้าใจว่าการที่เข้ามาของการ์ด item support ที่ชื่อว่า Rare Candy เองเนี่ยทำให้หลากหลาย deck ละกันมันสามารถกลับมาเล่นได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยลูนาร่าเนี่ยผมต้องการเปิดเพื่อจะได้ลองเอามาเล่นกับทีมพลังจิตนะครับอันนี้เนี่ยผมอยากได้เกงก้าด้วยนะเกงก้า shiny เองเนี่ยก็อยู่ในตัวของซองนี้ด้วยเช่นกันเพราะนั้นเนี่ยถ้าได้เกงก้า shiny ขึ้นมานะ สุดยอดมากแต่ผมขอนะแบบแสงสัก2อันเสียงสัก2อันอะไรเงี้ยมีสักครั้งได้ไหม โอเคโอ้โหเกือบไม่มีเสียงผมตอนแรกผมแบบเอาอีกแล้วมันเล่นผมอีกแล้วไอ้แพ็คเนี้ยเอาสุดตลอดเลย <laughs> อย่างน้อยเนี่ยเรามีเสียง1อันประมาณน่าจะซองที่9มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะไม่9ก็10แหละไม่มีทางมาเร็วกว่านั้นแน่นอนซึ่งการ์ดที่เหลือเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะเพราะผมน่าจะได้การ์ดปกติครบทุกใบแล้วนะครับทั้งตัวของเทรนเนอร์และตัวของ Pokemon เลยนะเมื่อกี้มันน่าจะเป็นการ์ด rare ปะใช่ไหม และบีแวร์ทำไมถึงมาอยู่กลางเนี่ย ข้างหลังมีอะไรไหมเนี่ย จะมาโผล่ทำไมอะ <laughs> ผมไม่เข้าใจอะมันจะมาโผล่แบบกลางเฮ้ยมีเปลี่ยนสี Shiny หรือเปล่า Shiny หรือเปล่ามา1 2ฮึบ
Nope.
เอ้าไม่ใช่นะครับ <laughs> ใบนี้มีแล้วนะแต่ว่าก็เป็นใบที่2ก็ถือว่าโอเคนะครับรับเก็บไว้ละกันนะกับตัวของปิกิเป็กใช่ไหมผมอ่านไม่น่าถูกหรอกมาลุยกันต่อในซองที่7นั่นเองนะวิชิวาชินะครับก็น่าจะเป็นหนึ่ง deck ที่ผมอยากจะลองเล่นดูเหมือนกันนะผมคิดว่ามันอาจจะดัดแปลงไปเล่นได้ประมาณนึงเหมือนกันนั่นแหละต้องลองครับต้องลองอันนี้เนี่ยก็อุ้ยการ์ดใหม่ยังไม่ได้เลยโอริโคริโอนะครับอันนี้น่าจะเป็นร่างแรกหรือเปล่านะเพราะว่ามันมีน่าจะ stage 2ถ้าผมจำไม่ผิด เค เทรนเนอร์ full art นะครับผมกับอาเซโรล่าใช่ไหม อันนี้เป็นเทรนเนอร์ของมิมิคิวเพราะฉะนั้นเนี่ย คิดว่าเราน่าจะได้เล่นอีกทีหนึ่งตอนที่เรามิมิคิว EX นะ เพราะผมไม่คิดว่าร่างปกติน่าจะทำอะไรได้เยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะตัวของมิมิคิวเองเนี่ยก็มีอยู่ในเซตนี้เหมือนกันเนาะ ถ้าผมยังไม่ได้ลองผมอาจจะพูดได้ไม่เต็มปากหรอกว่ามันทำอะไรได้นะครับ แต่สิ่งหลักๆเลยเนี่ยที่เรามาเปิดในเซตนี้เราต้องการลูนาร่านั่นเองนะ แต่เรายังไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเราก็คงต้องเปิดต่อไป การเปิดคลิปนี้ก็จะมีโควต้าอยู่แค่ 100 ซองเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันจำกัดการใช้ทองนะ มัน <laughs> ทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นจริงๆ จะเปิดจนกว่าจะได้เลยเนี่ย มันก็คงจะลำบากไปนิด แต่รอบนี้ผมว่ามันต้องมีเสียงสัก2อัน เอาปะ มา โอเค มีเสียงและมีแสง ก็ถือว่า2แล้วกันเนาะ แต่ผมรู้สึกว่าดวงของผมเองเนี่ย มันจะมาในช่วงจังหวะที่การ์ดมันเงียบ มาจริง เอาว่าได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับลูนาร่านั่นเองนะ EX อันแรกของผมที่ได้เนี่ยน่าจะเป็น Full Art นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นการ์ดรุ้งหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเราได้ EX เรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้เกงก้าด้วยจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ เอ้ยมีเสียง Rare Candy นะครับ เป็นคอสมอกซาลาดิดและ โอ้โห Executor อีกแล้วใบที่2โอเค ผมเข้าใจแหละว่าตัวมันก็เก่งนะ แต่ว่ายังไม่ใช่แนวของเราสักเท่าไหร่นะครับ ยังไม่มีอะไรนะ มาแร็กตัสนะ แต่ว่าตัวเด็กน้ำกัน เฮ้ย Shiny Full Art นะครับผม โอ้โห สุดยอด เอาว่าสวยมากผมชอบการ์ด shiny ในนี้มากๆเลยนะครับ คือส่วนตัวจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าใครดูช่องของผมอยู่เนาะใน Short ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ เราทำการเปิดแพ็คพาวดีนเฟดนั่นเองนะ ซึ่งเป็นแพ็คที่มี subset เป็นตัวของการ์ด Pokemon shiny นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตื่นเต้นทั้งในนี้และในชีวิตจริงด้วยนะครับ มีให้ลุ้นทุกวันสามารถรอดูได้นะครับ ในทุกวัน9โมงเช้านะครับใน Short นั่นเองนะ อันนี้ผมจำได้ว่ามันมีอีกหนึ่งถูกปะ หรือ มาละ มาละ อันนี้มาละ ดูหน่อยได้ไหม ลุง จะเป็นตัวอะไร จะเป็นตัวอะไรหูถ้าได้ลูนาร่านะ มาดิ ได้จริง <laughs> มันเลือกผมว่ะ โอ้โห ได้ลูนาร่าลุง full art นะฮะผมได้ครบทุกอย่างแล้วมั้ง เหลือแต่ลูนาร่าที่เป็นสีทองนะครับ สีทองต้องบอกว่าการ์ดทองผมแทบจะไม่เคยมีโอกาสได้ขนาดนั้นเลยนะ สวยครับ ได้ครบเลย ได้ลูนาร่าตอนนี้ผมมี3ตัวแล้ว เล่นได้สบายใจแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> ผมอยากจะเปิดหาเกงก้าต่อเหมือนกันนะ แต่ว่าผมเองก็อยากได้ตัวของลิลลี่อ่ะ เพราะนั้นผมขอลองไปเปิดหาลิลลี่ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า Immersive Art เองเนี่ย มันเป็นอะไรที่ผมเปิดได้เก่งมากๆเลยนะครับ แล้วเราได้การ์ดเพียงแค่ 2,500 ใบ นะผมเห็นคนอื่นผมมีเป็นหมื่นแล้ว เดี๋ยวเราจะค่อยๆตามไปนะครับ ในเมื่อเราได้ลูนาร่าทั้งหมดถึง 2 ตัวแล้วนะ เพราะนั้นเรามาเปิดหาลิลลี่กันสักนิดนึงละกันเนาะผมหวังว่าการเปิดในรอบนี้เองเนี่ยเราจะได้ตัว Immersive บ้างนะครับ เพราะว่าใน ID ผมเนี่ยจริงๆแล้วก่อนที่ผมจะเติมมาทำคลิปเองผมได้ Immersive เยอะมากเยอะมากจริงๆนะ แต่ ไม่มีเสียง <laughs> มันกลับมาแล้วสินะดวงของฉัน เสียงที่มันเคยให้กำลังใจเราเสียงที่มันเพราะเสนาะหูเนี่ย ค่อยๆหายไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ โอเค อย่างน้อย EX ก็โผล่มา มาทำไมฮะโผล่มาใบแรกเหมือนแบบเป็นแค่ที่คั่นหนังสืออะมันไม่ได้มีบอกว่าโอ้ยจะได้ก้อนพงก้อนแพ็คไม่มี <laughs> ผมขอได้ไหมสักครั้ง
Hello.
โอ้โห ถ้าเป็น Full Art Shiny นะ ผมจะดีใจมาก โอ้ เป็นโคอาล่ามาร์ นะครับ อันนี้ผมได้เยอะมากเลยจริงๆ ผมไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจให้ผมเล่นหรือเปล่านะ แต่ <laughs> ผมไม่รู้จะเล่นตัวนี้ยังไงเหมือนกัน การ์ดที่เหลือยังไม่ค่อยมีอะไรมากเป็นพิเศษนะ แต่ผมชอบมากนะสำหรับตัว เสียง โซกาลิโอ นายเลือกฉันใช่ไหม ดัมป้านะครับ เป็นสไปค์ สไปค์และใบสุดท้าย เป็นทาบูบูลูนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะได้แก๊งทาบูค่อนข้างครบแล้วนะ เพราะว่าผมจำได้ผมมีอีก2ทาบูแบบมันน่าจะเป็นคนละธาตุกันเฉยๆแหละ ใช่ไหมเท่าที่ผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ โอเค แต่อย่างน้อยก็ได้นะ ถึงแม้ว่าซองไม่มีเสียงไม่มีแสงนะครับ แต่เราก็ยังพอได้ลุ้นกันต่อ ก็โอเค ก็โอเคสไปค์นะดิกเลตนะครับกัมชูและ อินซิเนรอใช่ไหม EX นั่นเองนะ ตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่พอเล่นได้แหละผมว่า ฮะ คืออะไร อยากให้เล่นขนาดนั้นเลยอ่ะโผล่มา2ใบติดเนี่ย <laughs> และคือผมต้องการลิลลี่ไง full art ก็ได้ Immersive ยิ่งดีนะครับ แต่ Immersive นี่ผมไม่ได้มานานมากแล้วจริงๆนะ ตั้งแต่แบบว่ามานั่งเปิดการ์ดทีละ10หรือว่าผมต้องเปิดฟรีถึงจะได้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันฮะ อันนี้แพ็คที่เท่าไหร่วะ10 20 30 นี่40 โอเคจำไว้นะเพราะว่าผมจะได้จำได้ว่า มันไม่มีแสงและสีเลย <laughs> โอ้ยผมขอร้องลิลลี่ก็โผล่มาแต่โผล่แบบ full art ได้ไหมอ่ะ เสียงไม่มีแสงไม่มี สีก็ไม่เปลี่ยน อร่อยโอริโคริโอนะครับ ตัวนี้ก็น่ารักดีนะ น่าลองเล่นดูเหมือนกันนะความสามารถของตัวนี้เนี่ยก็คือการปัดป้อง damage ทั้งหมดที่ทำได้จาก Pokemon ฝั่งตรงข้ามที่เป็น EX เลยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันคือแบบว่าติเข้าศูนย์เลยหรือเปล่า เฮ้ย มีเสียง ยังไง เฮ้ย จริงเหรอ จริงเหรอ มานะ1 2ไม่ใช่ไม่ดีอีก1 2ฮิต Yes Full Art Shiny Starmie นะผม EX นั่นเองโอ้โหสุดยอด ผมพูดถึงไอตัว deck ธาตุน้ำพอดีนะครับ แล้วไอตัวนี้ก็ถือว่าเล่นได้เหมือนกันนะ เอ้ย ไม่ธรรมดา ได้ Full Art Shiny ผมโอเคแล้ว จริงๆ โอ้โหเปิด10 Shiny คือผมเข้าใจนะว่าหลายๆคนคงมองว่าตัวละคร Shiny เองเนี่ย มันเหมือนเป็นการ recolor การ์ดโปเกมอนเก่ามาแค่แพ็คใหม่เฉยๆอะแล้วมาแย่ง rate ชาวบ้านเขาในแพ็คใหม่นะครับ ซึ่งก็จะพูดตามตรงแล้วมันก็คงรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ แต่ในส่วนตัวของผมถ้าอย่างน้อยได้มาเก็บสะสมอ่ะมันก็ดีเพราะว่าผมมีเก็บแฟ้มอันนึงในเกมนี้เนี่ยเป็นแฟ้มสำหรับเก็บตัว Shiny โดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองก็จะรู้สึก happy เวลาได้ตัว Shiny มาถึงแม้จะไม่ได้ใช้ก็ตามแต่อย่างน้อยเราได้สะสมแล้วมานั่งเปิดดูก็โอเคนะ เพราะว่า art Shiny ในเกมนี้นะผมว่าก็สู้การ์ดจริงได้อยู่ประมาณนึงเลยและยิ่งแบบขยับการ์ดไปมาแล้วมันมีแบบวงวงวิ่งวิ่งวับวับนะโหสวย สวยมาก Rare Candy ละ เฮ้ย <laughs> แล้วได้มาแชมป์ EX นะครับผมเป็น Full Art Shiny หนึ่งใบ เฮ้ย แล้วทำไมชาลิซาร์ดผมไม่ได้อย่างนี้บ้างอะแล้วนี่ผมเปิดแพ็คไหนอยู่เนี่ย <laughs> ผมตามหาลิลลี่ ลิลลี่ หรือลิเลียในภาษาญี่ปุ่นก็ตามแต่เนี่ยเฮ้ยเปิดมาค่อนข้างดีนะ จริงๆแล้วเนี่ยในแพ็คนี้จะมีตัวของภาษาญี่ปุ่นฟูดิจิดาเนะหรือเปล่าอ่ะใช่ไหมเออผมไม่ค่อยมั่นใจชื่อมันนะ แต่ก็นั่นแหละที่เป็นตัวพืชที่มี3ร่างอ่ะ ตอนนี้ผมได้2ร่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ร่างสุดท้ายถ้าผมได้ครบนะโอ้ยฟินจัดเลย มาเฮ้ย วันนี้มัน happy ว่ะ เปิดต่อเลยนะครับสำหรับซองที่ 50 เพราะฉะนั้นเองเนี่ย เรายังคงจะตามหาตัวของลิลลี่เหมือนเดิมนะ ผมขอแบบ กำลังใจเสียงและแสง ผมจะหลับตาผมจะไม่มอง มีแสงไหมอะ <laughs> เสียงไม่มีเลย <laughs> ไม่น่าหลับตาเลยนะแกตะกี้ถ้ามันมีสีลุงบ้างผมยังมีกำลังใจถ้าผมเห็นดูว่าแต่นี่มันไม่เห็นนะเอ้า ไลชู EX นะครับ อันนี้ได้มาตัวที่ 3 แล้วนะ เหมือนแบบตั้งใจอยากให้เล่น deck สายฟ้านะ เดี๋ยวไปดูว่า deck สายฟ้าเราจะเล่นอะไรกับมันได้บ้างนะครับเพราะว่าไลชูอันนี้เนี่ยก็น่าจะต้องเล่นกับปิกาจูในเซตนี้เหมือนกันเนาะ ก็น่าจะเล่นกันง่ายๆนะครับ แล้วมาต่อเป็นคอฟฟี่ full art ผมยังไม่ได้ full art เหรอวะ อ๋อ ผมได้การ์ดปกติเยอะครับ จนหลอน ไม่ใช่ใบสุดท้ายด้วย มาเนเต้นะครับโหจริงๆผมอยากได้เกนก้า มาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้สีลุงเยอะป่ะครับ บอกผมได้ไหม เดี๋ยว ทุกคนกว่าจะเห็นผมก็เห็นก่อนแล้วป่ะ เฮ้ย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 
Hello there.
เฮ้ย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 อะไรอะถ้าได้โซกาลิโอก็โอเคนะใช่ไหมแล้วเป็นไลชูอีกแล้ว <laughs> อยากให้เล่นจริงๆแหละโอ้โห โอเค ได้ก็คือได้นะครับผมยังเก็บสิ่งนี้ไว้กับตัวสม่ำเสมอนะได้คือได้นะครับได้ก็คือต้องได้อีกแล้ว <laughs> ตัวสมอเรือเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะคุ้มในการเล่นหรือเปล่านะเป็นตัวธาตุพืชที่ใช้จี้3อันเลยนะครับระหว่าง turn ฝั่งตรงข้ามเองเนี่ยตัวที่โดนตีจะไม่สามารถถอยหลังกลับได้หรือ retreat ได้นั่นเองนะก็เหมือนบังคับขู่เข็นเหรอ ตีแล้วก็แบบ <laughs> ต้องอยู่ มาเกน่าทำไมอยู่ตรงเนี้ย เอ้าโอ้โห จะหลอกผู้เล่นทำไมโปเกมอนหรือจะซอง10ซองนี้ผมรู้สึกเกลือๆนะ เหมือนจะไม่เจอนะ โอ้ยตอนนี้เยอะแล้ว เริ่มเยอะแล้วอันเนี้ย <laughs> จริงๆแล้วว่า Immersive มันก็น่าจะโอกาสออกเท่ากับการ์ด Shiny Full Art นะเพราะนั้นมันตอนนี้มันกำลังแยกกันออกอยู่เนาะอ๋อผมเข้าใจแล้วว่าทำไมผมถึงได้ยากการ์ด Shiny มันเยอะกว่าชาวบ้านเขานั่นเองนะครับมาเปิดอีกสักอันนี้เท่าไหร่60ป่ะ ใช่ไหมผมลืมนับแล้วอะขอเถอะนะ รอบนี้ผมจะเบิ่งตา แต่ผมจะไม่ใส่หูฟังแล้วกันโอเคไหมรอบนี้ผมจะเห็นแต่ผมไม่ได้ยินแต่ทุกคนได้ยินนะโอเคไหมมา <laughs> เปิดมา เอาละ <laughs> ตอนแบบว่าปิดตาไม่ได้ยินเสียงพอปิดหูก็ไม่เห็นสี <laughs> เมื่อกี้มีเสียงไหมอ่ะโอ้ผมแบบรู้สึกต้องการกำลังใจอุ้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้การ์ดตะกี้หรออ๋อ ผมได้การ์ดอีกอันนึงโอเคมาเกน่านี่มาบ่อยนะครับ คิวตี้
ผมชื่อโคอาล่ามาร์ช
โคอาล่ามาอีกแล้ว <laughs> มีเยอะเกินพี่ ไอตัวนกไฟที่บอกว่ายังไม่มีร่างนี้หรอเฮ้ย10ซองนี้เกลือเกิน ได้ไหมอ่ะขอ อันนี้เริ่มเยอะแล้วนะอินซิเนลอใช่ไหม EX นั่นเองนะครับผมไม่เอา EX ผมต้องการลิเลียลิลลี่ไม่ว่าใครจะเรียกอะไรผม มีเสียงมีเสียงมา ไปพร้อมๆกัน เราจะไม่แอบดูเพราะใบสุดท้ายของเรามันต้องเป็น ลิลลี่
ええええええ。
มันจะออกถี่อะไรขนาดนั้น4ใบ <laughs> มาลุย เรายังเปิดได้อยู่นะผมเข้าใจว่านี่น่าจะเป็นแพ็คที่70ป่ะผมอาจจะเปิดได้อีกสัก3รอบนะครับและรอบนี้เรามีทั้งตา มีทั้งหูมันต้องมีแสงและมีเสียง มันจะหลบผมหมดเลยเหรอ ฮะเสียงแสงอะไรก็ไม่มีปิดหูก็ไม่เห็นสีปิดตาก็ไม่ได้ยินเสียง ทั้งเปิดหูเปิดตาไม่เห็นอะไรเลยโอ้โห ใครบอกเกมนี้ rate ออกง่ายนี่ผมตีนะ ถ้ารอบนี้มันไม่มีอะไรออกมาที่ดูน่าสนใจเราจะไปเปิด Shiny Rivalry ต่อนั่นเองนะครับเพื่อเราจะได้มีโอกาสได้จับชาริซาร์ด EX Shiny บ้างนะครับ
Hello there.
เนี่ยสมอเรืออีกแล้ว ซองที่ 8 นะ Cutiefly แล้วเป็นอินเซนารออีกแล้วเหรอ เยอะเยอะแล้วผมน่าจะมีประมาณ 5-6 ใบแล้วได้นะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปผสมการ์ดทำเอฟเฟกต์ โอเค ได้โซกาลิโอใบที่ 2 นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะมีใบนี้ใบหนึ่งแล้ว แล้วก็มี full art ใบหนึ่งแล้ว ได้เพิ่มก็โอเค อย่างน้อยก็เดี๋ยวเผื่อเอาไปยงเอาไปย่อยอะไรก็ได้นะครับ ขอหน่อย แวะสักนิดหนึ่งแวะสักนิดหนึ่งก่อน ถ้าอันนี้เปิดได้ดีผมขอเปิดต่ออีกสัก10นะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปเปิดตัวซองโซกาลิโอต่อนั่นเองเนี่ยมา มีทั้งเสียงและแสงนะครับ เสียงมาก่อนแสงนะ แปลว่ามี2ซองนะทัตสึกิริพาวมี่ ชาแมนเดอร์ เมียสกาด้านะฮะ โอเค นี่คือซองที่มีเสียงนะครับ แอบหน่อยไหม โอ้ มันไม่ใช่ shiny อ่ะใช่ป่ะ หรือมัน shiny full art ก็คืออันนั้นอ่ะ เฮ้ย มีโอกาสนะ โอเค แต่ผมได้ตัวนี้เยอะแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยเอาไปทำเป็นเอฟเฟกต์ก็ได้ ไม่เป็นไรไอโอโน full art ก็เอานะ มีเสียงหนึ่งอันมา อันนี้เราลุ้นไปพร้อมกันเลยนะ เราจะไม่ดูขอบ เราจะดูไปพร้อมกันเลย เราต้องได้ shiny full art ชาริซาร์ด EX มา ทัสึกิริใบที่100แล้วมั้งเนี่ย อีกสักรอบหนึ่ง ผมว่าเราน่าจะเปิดได้อีก รอบนี้และก็รอบหน้านะครับ จากที่ผมจำได้นะ ผมรู้ว่าสติสตังผมยังดีหรือเปล่า ผมกำลังเป็นบ้าแล้วหลังจากที่เปิดมาแล้วไม่มีเสียงมีแสงเลยนะ มีแสงอันนึง อย่างน้อยเรามีกำลังใจในการเปิดนะครับ เป็น Cutiefly บาเดเต้นะ แล้วก็เป็นตัวของภาษาทราย ซองที่2มีเสียง เอ๊ะ เมื่อกี้ซองที่2มีแสงปะ หรือเปล่า โอริโคริโอนะครับ เป็นทรัมบริชและมาเป็น ดัมป้า full art นะครับ ได้มา2ใบแล้ว เดี๋ยวจะลองเอาไปเล่นดูแล้วกัน เพราะว่ามันดูน่าจะเล่นเร็วได้ประมาณหนึ่งนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะตีแรงขึ้น 50 damage เนี่ย ถ้ามีโปเกมอนสักตัวหนึ่งมันเจ็บอยู่ ก็อาจจะเล่นได้มั้ง แต่มันจะเป็นการ์ดที่แบบค่อนข้างต้นเกมประมาณหนึ่งนะ ถ้าจั่วได้ตอนท้ายๆนี่น่าจะลำบากในการใช้ประมาณหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะตะกี้คือซองที่มีแสง ตาบี้มาอีกแล้ว Shiny full art โอเค มีกำลังใจในการเปิดเลยฮะ คือไม่ว่าจะ shiny ตัวไหนมาผมขอรับไว้ในอ้อมอกหมดเลยนะ และ ผมว่าเราน่าจะมีบุญวาสนาเล่นกับไอ้ตัวนี้แหละ ผมว่ามันออกบ่อยแล้ว ออกทุกธาตุออกทุกสีเลย
Hello.
อะไรเนี่ย <laughs> Cutiefly นะครับ มาอีกแล้ว เฮ้ย คือดวงเนี่ยมันไม่ได้มีอันไหนที่มีเปอร์เซ็นต์เยอะเป็นพิเศษเนี่ย มันแชร์เปอร์เซ็นต์ร่วมกัน ช่วยออกให้มันเท่าเทียมกันหน่อยได้ไหม ตัวที่ผมยังไม่ได้ มันก็มีอยู่ตั้งเยอะแยะนะครับ จะไม่มีเลยเหรอ ปอย <laughs> เป็นพี่วัวต่อนะครับ มีเสียง เฮ้ยซองสุดท้ายยังไง มาเดเต้นะแล้วใบสุดท้ายมาเป็น yes ได้แล้ว ครบ3ร่าง <laughs> วินเนซอร์นั่นเอง EX Full Art Shiny นะครับ โอ้ คุ้มได้ครบ3ร่างเลย โอเค ผมเก็บแฟ้ม Shiny ของผมได้อย่างสะใจเลยนะ นี่คือตั้งใจมาเปิดหาตัวอะไรผมเริ่มไม่แน่ใจแล้ว ได้แต่ตัว Shiny เต็มไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะว่าเปอร์เซ็นต์ออกการ์ด Shiny กับ Immersive เนี่ยมันแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ Immersive คือ 2.3 นะครับ 2.38 เนาะแล้วก็ Shiny Full Art เนี่ยก็ 2.38 เหมือนกันโอเคแหละว่ามันมีโอกาสที่จะออกเป็นตัว Shiny Full Art มากกว่าเพราะมันมีทั้งหมดถึง 4 ใบด้วยกันเนาะแต่ถ้านับเรียงการแล้วอ่ะมันก็ 2.38 เท่ากันป่าวะ <laughs> อ่ะมาดูกันว่าผมจะเปิดได้อีกสัก10หรือเปล่าแล้วมาเปิดฝั่งนี้บ้างสักอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับยังเปิดได้อยู่โอเค ไปได้ต่อไปได้ต่อผมว่าหลังจากที่เราไปหาแพ็คอื่นมานานแพ็คนี้น่าจะใจดีกับเราครับ มีแสงหนึ่งเสียงหนึ่ง มันต้องมาแล้วหรือเปล่าใช่ไหมยังไม่ถึงเหรอวิชิวาชิ วัวนะครับผมชัมเบรกโกลิตและเอ้ย shiny <laughs> แคนเตอร์นะครับผม shiny มาแล้วเฮ้ยขอเก่งก้าด้วยได้ปะ ใช่ไหมอันแรกมันมีเสียงอันที่สองมีแสงแสงเนี่ยมันต้องมาแล้วเก่งก้า ภูคูมาคุคูมุคุสักอย่างนะครับแต่เราได้มา1ใบแล้วเราอาจจะลองมาลองเล่นตัว deck นี้ดูนะน่าจะมันดีเหมือนกันนะครับ ability ก็ดูสะใจดีอ่ะเหมือนมาเพื่อระเบิดชาวบ้านทิ้งนะครับเหมือนระเบิดตัวเองเพื่อให้ชาวบ้านตายอ่ะ <laughs> เป็นลาปาร์ตมาสองนี้แหละ ใช่หรือไม่ มาแล้ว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 3 4มาเลยโอ้โหยังเป็นใบนี้อีกเหรอโอ้โหซ้ำบ่อยเป็นบ้าเลย <laughs> ผมเดาว่ามันน่าจะหมดได้แล้วมั้งใช่ไหม ผมน่าจะใช้ทองเปิดจนครบแล้วแหละถ้าอยากจะเปิดมากกว่านี้ผมต้องหานาฬิกาทรายมาเปิดมั้งนะครับ แต่เราได้ shiny เยอะมากนะผมไม่มั่นใจว่าเรามาเปิดแพ็คนี้เพื่ออะไรกัน shiny ได้เยอะจริง <laughs> ได้เยอะมากๆเลยนะได้เยอะกว่าแพ็คไอ shiny เลเวลลี่อีกเยอะเลยเปิดได้ปะ ได้ด้วย <laughs> ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมใช้ทองไปเท่าไหร่แล้วนะแต่ถ้ามันเปิดได้อย่างนี้แปลว่าอะไรลิลลี่ต้องมา เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเป็นเสียงและแสง ในซองเดียวกันน่ะ เฮ้ยมันแปลว่าอาจจะได้ขั้นสูงกว่าเดิมหรือเปล่า เพราะปกติมันจะเป็นแบบไม่เสียงก็แสงอะ การลุง <laughs> อินเซนรอนั่นเองนะครับเป็น EX นะเหมือนตั้งใจอยากให้เราเล่นมากๆเลยเนาะซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่าไอเสียงและแสงเนี่ยมันไม่ได้มาในซองที่2นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีลุ้นได้อีกหนึ่งครั้งแบบชัวร์ๆแบบการันตีเลยนั่นเองนะน่าจะประมาณซองที่5ได้มั้งและอันนี้แหละผมว่ามันต้อง shiny เราจะไม่ peek ดูนะครับสไปค์
Oh my god!
ได้อีกใบนึงเหรอ <laughs> Full Art เวเนซอร์นั่นเองนะครับ EX Shiny นะ โอ้โห ใส่สุด ผมนี่เก็บ shiny ครบเลยนะครับ deck ใหม่การ์ดโปเกมอนเยอะเทรนเนอร์แยะไม่เอา <laughs> เอาการ์ด shiny <laughs> แล้วก็โอ้โหได้การ์ด shiny อีกใบหนึ่งอุ้ยสุดยอดเลยดูดิคือผมได้ครบแล้วอ่ะเห็นไหมโบบาซอร์นะครับแล้วก็เป็นอีวีซอร์นะแล้วก็เป็นตัวของเวเนซอร์นั่นเองครบหมดเลยทุกร่างนะครับแม่ ได้ปะได้ปะขออีกหน่อยหนึ่งนะ อุ้ยได้ด้วย <laughs> แถมยับแถมยับผมเปิดยับมาดิผมต้องการ โอ้มีแสงอันเดียวเองมีแสงอันเดียวเองเหรอ Rare Candy สกิตตี้กาเบเลอร์เมื่อกี้แสงน่าจะมาประมาณซองที่4ป่ะใช่ไหม ซองนี้ เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร โอ้เป็น มาเกียน่านะครับโอเคยังไม่มีเราให้อภัยได้นะครับแต่ถ้าได้ซ้ำผมจะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> รอบนี้เนี่ยผมขอลองทดลองฟีเจอร์ที่เรียกว่ากดค้างดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง ก็เปิดเร็วดีนี่ใช่ไหมไม่ต้องลงไม่ต้องลุ้นอะไรเลยเพราะว่าเมื่อกี้เราก็รู้สึกเหมือนมันจะไม่มีอะไรนะครับ <laughs> ระบบเปิดเร็วอย่างพิเศษนะ ไม่มีอะไรเลยเรียบร้อยโอเคผมเดาว่าไม่น่าจะเปิดได้แล้วนะครับเพราะว่าเราก็เปิดไปเยอะนะผมว่าเราน่าจะเปิดเกิน120ซองอีก <laughs> ผมไม่รู้ว่าเปิดเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าถ้าสมมติเปิด you can เรียบร้อยเปิดไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> โอเควันนี้เนี่ยเราก็เปิดไปค่อนข้างเยอะมากๆนะผมคิดว่ามันน่าจะประมาณ110 120อาจจะ130ซองด้วยซ้ำนะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันและเดี๋ยวเราจะมาสร้างเด็กแล้วก็มาเล่นกันสนุกกันในคลิปหน้าๆแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมันน่าจะมีซีรีส์เปิดหาลิซาดอน shiny แน่นอนนะครับเพราะนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลากันไปก่อนแล้ว <laughs> บ๊ายบายครับผมโอ้ shiny เต็มไปหมดเลย